เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาอยู่ไม่น้อยเมื่อมิลลิ ดนุภา คณาธีรกุล แรปเปอร์สาวชาวไทยวัยเพียง สิบเก้า ปี ได้ขึ้นแสดงโชว์ในเทศกาลดนตรี Coachella สองพันยี่สิบสอง กับ เอทตี้เอท Rising ซึ่งมิลลิถือเป็นศิลปินเดี่ยวชาวไทยคนแรกที่ได้ขึ้นโชว์บนเวทีเทศกาลดนตรีระดับโลก โดยโชว์ดังกล่าวเริ่มขึ้นเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทยมิลลิได้ขึ้นแสดงเป็นคนที่สองของเวทีในชุดสีแดงขนเพลงอย่าง Mirror Mirror และสุดปังไปโชว์บนเวที ก่อนจะปิดโชว์ด้วยการกินข้าวเหนียวมะม่วงโชว์บนเวที และที่ทำให้ทุกคนฮือฮาอีกครั้งเมื่อเธอแรปถึงประเทศไทยในประโยคที่ว่า กูไม่ได้ขี่ช้างโว้ย ทำให้ แฮชแท็ก MILLILiveatCoachella ได้พุ่งทะยานขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในโลกออนไลน์ทันทีที่เธอได้ขึ้นแสดงอย่างไรก็ตามปรากฏว่าได้มีผู้สนับสนุนม็อบสามนิ้วใช้โอกาสนี้โพสต์ชื่นชมมิลลิพร้อมกับโยงเข้าเรื่องการเมืองไปเหน็บแนมรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขณะที่บางคนได้ผ่านด่านสลิ่มไปอีกด้วย เช่นนายปวินชัชวาลพงษ์พันธ์นักวิชาการมหาวิทยาลัยเกียวโตซึ่งลี้ภัยอยู่ที่ญี่ปุ่นได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าอยู่เมืองไทยถูกจับเพราะด่ารัฐบาลวันนี้ได้ขึ้นเวทีระดับโลกโอ้ยเคลมกันใหญ่ว่ามิลลิคือตัวแทนที่สง่างามของไทย อีสลิ่มต่อจุดๆๆขณะที่ป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อมเจ้าพ่อเทศกาลดนตรีประเทศไทยได้โพสต์แสดงความเห็นหลังจบโชว์ว่านี่แหละซอฟต์พาวเวอร์ของจริงจากฝีมือจริงๆโชว์ part ของมิลลิใน Coachella ดีมากดีแบบที่เราร่วมภูมิใจกับเธอได้เลยเธอยังคงเป็นตัวเอง character ขี้เล่นแต่เก่งทุกอย่างทั้งร้องเต้นแรปได้โชว์หมดในเวลาแค่ไม่กี่นาทีแถมยังชวนคนมากินข้าวเหนียวมะม่วงที่เมืองไทยอีกด้วยช่วงที่ประทับใจที่สุดก็คือท่อนที่แรปเรื่องความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับสิ่งที่ชาวต่างชาติทั่วไปเข้าใจเกี่ยวกับประเทศไทยแล้วตะโกนปิดท้ายลั่นเวทีว่าและที่สำคัญนะกูไม่ได้ขี่ช้างโว้ยประโยคนี้อาจตะโกนบอกคนทั้งโลกว่าประเทศไทยมีอะไรมากกว่าที่ทุกคนรู้และอาจจะตะโกนบอกบางคนที่ชอบพูดคำว่าซอฟต์พาวเวอร์บ่อยๆว่าถ้าสนับสนุนไม่เป็นก็ไม่เป็นไรแค่ไม่ต้องขัดขวางพวกเราไปกันเองได้เพราะกูไม่ได้ขี่ช้างโว้ยด้านเพจ Facebook ชื่อดังอย่าง Drama Addict ได้แสดงความเห็นในเรื่องนี้เช่นกันว่าคุณคิดว่ามิลลิจะได้รับเชิญเข้าทำเนียบไปแสดงความยินดีที่สร้างชื่อเสียงและผลักดันประเทศด้วยซอฟต์พาวเวอร์หรือไม่ขณะที่ผู้ใช้ Twitter บางคนได้ทวิตข้อความว่ากินข้าวเหนียวมะม่วงโปรโมทเมืองไทยไปเลยสิจ๊ะสลิ่มอกแตกตายอย่างไรก็ตามเพจ Facebook Street Hero Version ทรี ได้แสดงความเห็นว่าน้องมิลลิได้ขึ้นเวทีระดับโลกอันนี้น้องเก่งชื่นชมฐานะนักร้องครับแต่พวกสามนิ้วเป็นอะไรกันครับแต่ละคนออกอาการเก็บทรงไม่อยู่ห้อยโหนมาด่ารัฐบาลด่าสลิ่มทำไมอะงงปอลอท่อนแรปที่น้องร้องก็แซะใช่ย่อยนะ สำหรับท่อนแรปของเพลงบางส่วนที่มิลลิร้องบนเวทีได้ร้องว่า ฉันไม่ได้ขี่ช้าง บ้านฉันมีทั้งรถไฟลอยฟ้าและใต้ดิน เสาไฟกินรีต้นละแสนก็มี รถไฟสมัยรห้าใช้มาแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ทั้งนี้มิลลิเคยถูกนายพิวัฒน์ขันทอง กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และทนายความของพลเอกประยุทธ์ เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสน.นางเลิ้ง ให้ดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาทจากกรณีโพสต์วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล ซึ่งเจ้าตัวได้ไปรับทราบข้อกล่าวหาเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยรับสารภาพก่อนจ่ายเงินเปรียบเทียบปรับเป็นจำนวนเงิน สองพัน บาท